สวัสดีครับผมบุญมีบุญไพโรจน์นะครับผมเป็นคนไทยนะครับ ผมจะพาท่านมารู้จักกับ หน่วยเงินตราสมัยโบราณนะครับที่อยู่ในซีรีส์จีนที่พูดถึงตำลึงนะครับ1ตำลึงถ้าเทียบกับเงินบาทไทยปัจจุบันจะประมาณราคากี่บาทนะครับ ผมจะให้ท่านดูรูปภาพแล้วผมก็จะกลับมาอธิบายนะครับผมขอพูดเขมรสั้นๆนะครับ ជំរាបសួរបាទខ្ញុំបនមានខ្ញុំគឺជាជនជាតិថៃថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំអ្នកថៃមកស្គាល់ពាក្យថា ตำลึงតម្លៃលុយថៃសម័យបុរាណវាមាននៅតាមภาพยนตร์ចិន ក៏រហូតក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបញ្យល់ជាភាសាថៃរហូត ទាក់ទងនឹងពាក្យថាตำลึงវាតម្លៃវាប៉ុន្មាន ក៏រហូតក្នុងវីដេអូខ្ញុំនឹងបញ្យល់ជាភាសាថៃរហូត ผมให้ดูรูปภาพแล้วผมก็จะกลับมาอธิบายนะครับ ให้ดูรูปภาพไปก่อน ก็ จะเปรียบเทียบว่า1ตำลึง ผมจะเปรียบเทียบกับราคาทองปัจจุบันนะครับว่าอดีตมันประมาณเท่านี้แล้วก็ปัจจุบัน1ตำลึงกี่บาทนะครับ โอเค ท่านดูรูปภาพมาครบแล้วนะครับ ราคาทองปัจจุบันก็ รับซื้อ 51,300 ขายออกไป 51,400 ทองคำแท่งนะครับ ถ้าเป็นทองคำรูปพรรณก็รับซื้อ 50,270.56 สตางค์ 50,270 บาทจุด56 สตางค์ แล้วก็ขายออกไป 52,200 นะครับท่านจำราคานี่นะครับ แล้วก็ท่านมาดูราคาในอดีตนะครับ ราคาทองคำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขึ้นลงอย่างไรบ้างพ.ศ. พุทธศักราช 2508 ราคาทองคำบาทละ 416 บาทนะครับ ที่เหลือท่านไปอ่านเอาเองนะครับท่านจำว่า บาทละ 416 บาทนี่นะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่ามัน1ตำลึงมันประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ 416 บาทในอดีตนะครับก็คือราคาทองคำ1บาท ก็4ตำลึงเป็น1บาท ก็4บาทหารด้วย416นะครับ ราคาทองคำ1น้ำหนัก1บาทนะครับก็มีอยู่ประมาณ104ตำลึงนะครับ แล้วก็104ตำลึงปัจจุบันจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันก็เป็นเงิน 52,200 นะครับ แล้วถามว่า1ตำลึงมีประมาณกี่บาท1ตำลึงประมาณ501บาทนะครับ แล้วก็ถ้าขายทองคำน้ำหนัก1บาทในราคา 51,400 หารด้วย104ตำลึงนะครับ ก็จะได้1ตำลึงเท่ากับ494 บาทนะครับก็ตีง่ายๆว่า1ตำลึงประมาณ500 บาทนะครับ แล้วก็104ตำลึงก็คือทองคำหนัก1บาทนะครับ เป็นประมาณราคากี่ชั่ง4 บาทเป็น1ตำลึง20ตำลึงเป็น1ชั่งนะครับ ก็หารด้วย20ราคาทองคำน้ำหนัก ทองคำน้ำหนัก1บาทก็ประมาณราคา 5.2 ชั่งนะครับเป็นมาตราโบราณ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ มาตราเงินไทยโบราณ4ไพเท่ากับ1เฟือง2เฟืองเท่ากับ1สลึง4สลึงเท่ากับ1บาท4บาทเท่ากับ1ตำลึง20ตำลึงเท่ากับ1ชั่ง อันนี้เป็นมาตราเงินไทยโบราณนะครับ ราคากับน้ำหนักต่างกันนะครับที่บอกว่าทองคำ1บาทนั่นก็คือ ทองคำน้ำหนัก1บาทนะครับ ราคากับน้ำหนักคนละอย่างนะครับ ที่ท่านเห็นนี้เป็นราคานะครับ4ไพเท่ากับ1เฟือง2เฟืองเท่ากับ1สลึง4สลึงเท่ากับ1บาท4บาทเท่ากับ1ตำลึง20ตำลึงเท่ากับ1ชั่งนะครับ เพราะว่าเวลาท่านดูซีรีส์จีนที่พูดถึงตำลึงท่านจะได้ประมาณว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ท่านดูไป ที่เป็นภาพเล็กๆท่านดูไปแล้วนะครับว่าราคาทองคำปัจจุบันมันประมาณนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับในอดีต1ตำลึงมันประมาณกี่บาทนะครับ โอเค ในอดีตก็คือ น้ำหนักทองคำ1บาทขาย416บาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำหนักทองคำหนักในประเทศไทย น้ำหนักจะคิดเป็นบาทกับเป็นสลึงนะครับท่านไปอ่านเอาเองนะครับ อันนี้ก็อันเดียวกันกับเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นซีรีส์จีนนะครับ ที่เขาพูดถึงว่าเพราะเงิน2ตำลึงคงขายหน้าน่าดู ก็เวลาท่านดู เวลาเขาพูดถึงตำลึงท่านก็จะได้ประมาณว่าปัจจุบัน เงินบาทประมาณนี้แหละ ก็ขอจบนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ